มาตลาดศาลายาเก่ามาซื้อไหมพรม อันนี้ซื้อไหมพรม ม้วนละ35 2ม้วน70 2สี อันนี้สีเขียวกับสีน้ำตาล และอันนี้อีกคนละแบบ อันนี้ม้วนละ25 6ม้วน150อันนี้3สี290 บาท ซื้อไปถัก ผ้าพันคอ ผ้าพันคอบล็อกพลาสติกอะ โอเคดี ตลาดศาลายาเก่า